สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกๆท่านครับ ครับมื้อนี้เช้าของวันที่ 12 ครับ สิพา FC ครับคุณพ่อคุณแม่ครับมาติดตามตัวเลขแนวทางครับของเซียนอ่อนจันทร์นะครับ ประจำงวดวันที่ 16 กันยายน 2566 ครับ เซียนอ่อนจันทร์ครับได้ส่งตัวเลขแนวทางครับมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ รีบเอามาฝาก FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน เข้ามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ครับให้ทางช่องที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับที่บ่พลาดข่าวสารแนวทางครับจากทางช่อง เวลาทางช่องเฮาอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ คุณพ่อคุณแม่สิบ่พลาดข่าวสารกัน ครับนี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับ เอาอีกแล้วนะครับ เริ่มปล่อยๆแล้วนะครับ FC ตอนนี้นะครับพายุเข้านะครับช่วงนี้ ไปใส่มาใส่ลำบากนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ ผู้เดินทางใส่รถใส่ล่านะครับก็ให้ เดินทางนะครับโดยความระมัดระวังเด้อครับฝนตกถนนลื่นครับให้เดินทาง ปลอดภัย เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ เรื่องความเร็วนะครับฝนตก ถนนลื่นนะครับ ด้วยความเป็นห่วงจากวิลัยให้โชคนะครับ ครับนี่เป็นภาพบรรยากาศกันครับมื้อนี้ มาเบิงตัวเลขแนวทางครับของเซียนอ่อนจันทร์ 16 กันยายนครับ ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดมาฝากมาตอนกัน ครับตัวเลขแนวทางสีถูกอกโดนใจคุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องซำใด เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับของเซียนอ่อนจันทร์นำกัน ครับนี่เป็นตัวเลขแนวทางครับของเซียนอ่อนจันทร์ 16 กันยายน 2566 ครับ คุณพ่อคุณแม่ครับแคปหน้าจอไว้นะครับ แนวทางเป็นบนล่างเด้อครับของเซียนอ่อนจันทร์นะครับ เป็นบนล่างนะครับ แนวทางของเพิ่นครับ วิ่งนะครับบนล่างนะครับย้ำว่าเป็นบนล่างวิ่ง 3 กับ 6 ครับ 3 กับ 6 แนวทางครับมี 6 ชุดนะครับ เพิ่นประกบคู่มาให้ 6 ชุด มีตัวใดแน่นะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นกระจดไว้เลยนะครับ มี 69 ครับ 60 32 38 59 50 เอา FC มี 6 ชุดนะครับ ตัวเด่นของเพิ่นก็คือ 60 และก็38 นะครับ 60 แล้วก็38 นะครับ อายับแนวทางว่าเป็นบนล่างเด้อครับมักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาฝากตอนกัน มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 12 กันแล้วนะครับ 12 กันยายนถือว่า เป็นโค้งสุดท้ายกันแล้วแต่ละสำนักนะครับที่ปล่อยไป คุณพ่อคุณแม่นะครับ ได้เบิ่งตัวเลขแนวทางของเซียนอ่อนจันทร์แล้วนะครับ มักชอบหรือว่าตัวเลขแนวทางถูกอกโดนใจหรือมามักชอบเลขวิ่งของเพิ่น แล้วก็ FC คุณพ่อคุณแม่มีตัวเลข คิดว่ามักว่าชอบในใจอยู่แล้วก็ลองเอาเลขวิ่งของเซียนอ่อนจันทร์ไปประกบคู่เองได้คือกันนะครับ หรือว่าบ่มักตัวที่เพิ่นเน้นนะครับก็พิจารณาได้เพิ่นเด่นไปที่ 60 กับ 38 นะครับ 60 กับ 38เซียนอ่อนจันทร์นะครับ ก็ถือว่าทางช่องเฮาเคยนำมาเสนอกันแล้วนะครับก็ถือว่าเคยนำมาเสนออยู่ตลอดนะครับ เพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ครับมื้อเช้านี้นะครับ ก็เลยเอามาฝากนะครับ ฝากตอน FC กันเซียนอ่อนจันทร์ครับ 16 กันยายน 2566 นะครับถือว่าเพิ่นว่าเป็นโค้งสุดท้ายกันเลย แนวทางเป็นบนล่างเด้อครับ แนวทางเป็นบนล่างนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันที่ 12 แล้ว กันยายนนะครับ อีกบ่กี่มื้อนะครับ แนวทางรัฐบาลก็สิประกาศผลกันคุณพ่อคุณแม่มักคู่ใดนะครับหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้พอท่านนะครับยังพอท่านกันอยู่ครับทางแอดวิไลนะครับสีท่วนตัวเลขให้คุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องห้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับแนวทางเป็นบนล่างนะครับของเซียนอ่อนจันทร์วิ่งครับเพิ่นวิ่งไป 3 กับ 6 เด้อครับ 3 กับ 6 แนวทางประกบคู่นะครับมีอยู่ 6 ชุดนะครับ มี 69 60 32 38 59 50 แต่ว่าเซียนอ่อนจันทร์ครับเด่นไป 2 คู่ เด่นไปที่ครับ 60 กับ 38 นะครับ 60 กับ 38อ้าวในปี 66 นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นปีท่องของศูนย์ หลังจากศูนย์ห่างหายกันไปอยู่2-3งวดติดถ้าจำบ่ผิดนะครับบ่แน่นะครับ งวดนี้ศูนย์อาจจะกลับมาอีกครั้งก็ได้หรือว่า FC ท่านใดมักคู่ใดนะครับติดศูนย์ก็สิมีอยู่2คู่แค่นั้นนะครับ มี 60 กับ 50 แค่นั้นพิจารณาเอาครับ แนวทางเป็นบนล่างนะครับ รัฐบาลไทยเฮามีบนมีล่างนะครับกับพิจารณาเอาเพราะว่าแนวทางของเซียนอ่อนจันทร์เป็นบนล่างอยู่แล้วนะครับเอาครับมักชอบครับแคปหน้าจอไว้พิจารณากันเด้อครับเอามาฝากมาตอนกัน FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง มักชอบฝากกดไลค์กดแชร์ครับขอกำลังแรงใจจากคุณพ่อคุณแม่นะครับ คนละ1ไลค์1แชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องน้อยๆได้มีจุดยืนได้มีที่ยืนน้ำเพลินวิไลให้โชคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ เพื่อได้มีกำลังแรงใจนะครับ หาคลิปตัวเลขแนวทางที่ว่าเด็ดที่ว่าดังจากสำนักต่างๆนะครับ เอามาฝากมาตอนกันนะครับ ก็เสียดายนะครับ FC ก็เคยบอกกับ FC อยู่นะครับว่าสิไปเอาเลขพญาบึ้งนะครับ เป็นสองสามงวดติดมาแล้วนะครับ FC บ่สามารถขึ้นไปทางอุทยานได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากฝนตกตลอดเด้อ FC เอารอ ถ้าพายุออกช่วงใดนะครับ ทางแอดวิไลสิขึ้นไปทันทีเลย บ่ลืมคำมั่นสัญญานะครับ คำเว้าไว้กับ FC นะครับ ขึ้นไปบ่ได้อีหลีนะครับ เพราะว่าติดช่วงนี้พายุตกอยู่ตลอดครับ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มรินปล่อยๆ มาอีกแล้วนะครับ FC ตอนทำคลิปอยู่นี่นะครับ เริ่มรินปล่อยๆ มาอีกแล้ว บ่รู้ว่าสิตกตอนใด เมื่อคืนนี้ทางแอดวิไลไปกรีดยางนะครับ ช่วงทุ่มหนึ่ง ก็ดีกรีดได้ประมาณ 3-4 ไร่นะครับ FC ฝนก็ตกลงมาอีกนะครับ นี่เป็นปัญหาอุปสรรคในการทำมาหากินนะครับ เอาเช้านี้ก็เอาเซียนอ่อนจันทร์มาฝาก FC ทางช่องเฮาครับ แคปหน้าจอไว้พิจารณาฝากตอนกัน เดี๋ยวพายุเซาแอดวิไลไปตามเลขพญาบึ้งมาให้ทางช่องเฮาได้เบิ่งได้ชมกัน ครับ ขอกราบขอบคุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่คอยเป็นกำลังแรงใจครับ ทุกยอดไลค์ยอดแชร์ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องเฮาอยู่ดีมีแฮงครับ โชคๆ มันๆ ร่ำรวยสุขุสุขคน กับตัวเลขแนวทางครับของเซียนอ่อนจันทร์ครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายกันเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่นเด่นมาให้สองคู่แค่นั้นนะครับ ก็คือ 60 กับ 38 นะครับ 60 กับ 38 เลขวิ่งของเพิ่นก็ 3 กับ 6 นะครับ เอา ให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ดีมีแฮง ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ